อันตะพานแล้วมื้อนี้ มันเมยกินทางอื่นแล้วนี่ทุกคน โอ้ย
นายพรานพากะ
มาเด้อทุกคนเด้อ หมดแล้วนี่
หั่นน่ะ
ก็ได้ข้าวอีกแล้วทุกคน น้องชายหมานอีกแล้ว หมานป้า โอ้ย ลอยแท้เจ้าเพ้อผ้านี่ นั่นๆๆ
จนย่างมาแล้ว
หั่นน่ะ ขวานเถิกเด้เนาะ
แกงให้ชนิดก็ได้
ทุกคน
จี้ตัวนี้ก็ได้
นายพรานใหญ่ นายพรานเพิ่นปั่นแล้วได้ นายพรานตัวจี้ทุกคนนี่นะ ป๊าด ดูแซ่บจังอยู่
ซุยแล้วตอนนี้
ฮะ ทักทายสบายดี และสวัสดี FC ทุกๆ คนเนาะ ครบรอบอีกแล้วทุกคนเนาะ ยามแฮ้วมื้อนี้นะ มายามแฮ้วคือเก่า จอดรถไว้นี่ ไฮ่นี่ กะคาเวะว่านี่กะบ่ได้มาได้สองมื้อแล้ว มื้อนี้สิไปเยี่ยมเบิ่งเป็นจั่งใดเนาะ ถ้าติดตามเบิ่งเด้อ ไปหมานบ่มื้อนี้ หลายมื้อแล้วบ่ได้หมานนะ สามรอบแล้วทุกคนบ่ได้หมานยามแฮ้วนี่นะ กะได้ยินเขารายงานว่าหมูนี่ป่านโป้นขนาดนี้นะ หมูนี่มาไฮ่มาสวนหลายขนาด ลงมาหลายหมูนี่ สะเบิ่งมื้อนี้มีโอกาสอยู่ พรานแก้วฝันดีอยู่ทุกคน อันนั้นนะ ไปก่อนทุกคน ไปยามก่อน นะทุกคน เขาจอดรถจักรไว้นี่ จอดรถจักรมานี่ กะสิเฮาใส่แหวต่างครั้งที่เตอนี่ กะมากะพอดีเลยทุกคน พอดีอยู่บ่เลย เห็นฮอยรถ ไอ้จอดรถปั๊บก็เห็นฮอยเลย ฮอยหมูใหญ่ทุกคน 3 นิ้วนี่ เกือบ 4 นิ้วทุกคน นี่นำทางเฮาสวนมันทุกคน บ่แก้วนี่ มันเฮ็ดสวนตะพาดเลยเด้อ บัดนี้มันต้นอันตะพาดแล้วบัดนี้ มันเมยกินทางอื่นแล้วนี่ทุกคน อ้าว ฮอยนำทุกคน ดูจ้ะ จะๆ เลย แจ้งๆ เลย ป๊าด ทุกคน มันเฮ็ดสวนตะพาดแล้วทุกคนเอ้ย มันเฮ็ดสวนตะพาดแล้ว สองโตหมูนะ หมูใหญ่ขนาดเลย นี่ ทุกคน นี่นะ เฮานี่ทุกคน เฮานี่นะ ลอดน้ำมาจับเฮานี่คานเนาะนะ เห็นโฟเข้ามันไม่ไหวเลย มันเฮาไปกินมันต้นบ่แก้วนะ มันกินมันต้นพรานแก้วแล้วบาดนี้ โอ้ กะแฮ้วก็มีทุกคน แฮ้วมีอยู่ตัวหน้านี่ เบิ่ง เฮาเลาะเบิ่งก่อนทุกคน เฮาไปเลาะเบิ่งก่อน มันกินหลายซำเลยอยู่ตรงนี้ สวนบ่พรานแก้วนี่นะ เฮาสินำแล้วก็ยามแฮ้วเลยทุกคน มันก้นบ่าวแก้วแล้ว มันตึกมันต้นบ่าวพรานแก้วแล้ว ยามห้าหลางแล้วทุกคน ยามแฮ้วห้าหลางละ ก็ฮอยหมูป่นเป็นอีหลีหล่อ ป๊าด แต่มีแต่ฮอยใหญ่ๆ เฮาแฮ้วพรานแก้ว มันก้นเฮอแหละ หมูก้นมันต้นตะพานแหละ สองฮอยทุกคน ฮอยใหญ่ทั้งหมด ป๊าด พลาดแล้วสามหลาง สี่หลาง ห้าหลางอยู่เตอๆ นะ บ่มาเคยทุกคน จักสิเฮ็ดแนวใดนี่ ยังค้นคว้ากันสิมาโหนั่นเลย ยังยามแฮ้วบ่หมดทุกคน ยังแฮ้ว 13 หลางเดี๋ยวนี้นะ ยังอยู่ 13 หลาง เฮาสิยามอยู่เดี๋ยวนี้นะ เฮามาฮอดพี้แล้ว สิเฮาไปยามตัวนี้แหละ เฮายามตัวมันเคยเหยียบเลยนี่นะ ลองเบิ่งทุกคน ยังแฮ้วสามหลางสุดท้ายทุกคน ยังแฮ้วสามหลางสุดท้าย ทางเหนือบ่มีวี่แววเลย หมูนี่ก็ไปทางเหนือละ มันลงเตอแล้วหมูทุกคน มันลงทางไฮ่พรานแก้ว เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสามหลางก่อนทุกคน ยังแฮ้วสามหลางนะ ก็บางเทื่อเด้มื้อนี้นะ แฮ้วบ่ถืกแล้ว บางเทื่อโทรเอาเขามาโหทุกคน มาไล่มันกินมันต้นพรานแก้วนี่ หมูใหญ่ขนาดเลย แฮ้วนี่เบิ่งก่อน ยังสามหลาง ยามครบหมด 18 หลางทุกคน ลั้นน้ำฝนสามหลาง บ่มีวี่แววเลยแฮ้วก็ ได้ทิดปลายแล้วบ่ถืกทุกคน ตัวถืกแฮ้ว อันตัวนั้นกับหมูตัวถืกแฮ้วสุดก่อนก็ยังบ่ได้ปล่อยได้คลิปทุกคนเนาะ กะว่าอีกบ่นานนี่แหละ กะเฮาสิโทรเอาทีมงานมาโห่ก่อนบัดนี้ หมูตัวเฮาให้พรานแก้วหมูใหญ่นะ เฮาสิโทรเอาหลานเขย เอาหมามาไล่ก่อนบัดนี้ ลองเบิ่งทุกคน อย่าเฮิมเอาแต่สวนมันต้นได้ แฮ้วมันก็บ่เหยียบแล้ว อ่ะ นั่นนะคนเด้อ โทรเอาหมูก่อน อ่ะ กินข้าวกินน้ำกะอิ่มละ กะบ่เฮอเบิ่งซ้ำตำโททุกคน กินกับสี่คนห้าคนนี่แหละ มาเกมสิท่าเขามาโห่ทุกคน เขามาแต่นาย้อนได้มื้อนี้ ทีมงานตะเก้าตะกี้พุ้นแหละ หมู่เคยโห่ผ่านมาตะเก้า กะมื้อนี้เพิ่นจะมาโฮม เพิ่นว่านาย้อนจักสามสี่คน กะบ้านเฮาได้สามสี่อ้ายน้องนี่แหละ นายพรานพาเพิ่นก็หากมาฮอดพอดี ก็กินข้าว กินข้าวอันกับตำโทกับไปโซนพี่น้องซั่นได้ เพราะว่ามันนะ
ย่านมีอิ่ม
ย่าน <laughs> มันย่านบ่อิ่ม ย่านทุกคนเยอะนำ มันปลาแดกก็บ่มี
บ่ได้ตำเทื่อกะปิ
เออ กะปิก็แซ่บอยู่ เออ จักหน่อยไป จักหน่อยไป ถ้าหมู่ก็เอามาก่อน ฮอยก็เห็นเรียบร้อยได้ เฮาสวนพรานแก้วคือเฮอเบิ่งนั่นแหละ หมูสองโต ฮอยใหญ่ นายพรานพากะ
มาเด้อทุกคนเด้อ หมดแล้วนี่
หั่นน่ะ เพิ่นซ้ำแล้วเด้ ตามโท
ซ้ำแล้ว เอามาได้ เอาข้าวเย็นมาแล้ว
โอ้ เพิ่นเอาข้าวเย็นนี่นะ
โย่
เรื่องเอ็นคือ
<laughs> มันก็เอ็นคือนั่นแหละ จับเบิ่งติบข้าวหนักซุยแล้วเอามาเลย บ่ได้ไขเบิ่ง
สอง สี่ ประมาณห้าคนเนาะ ทีมงานเฮาเนาะ มาสองโต บักแดงบ่มาซ้ำนี่ ไปสิได้ละ กะถ้าไทยย้อนได้ประมาณสาม ก็ประมาณพอดีงามเด้อทุกคน สิค่ำๆ สักหน่อยบ่ายโมงพุ้นแหละ เพราะว่าถ้าหมูนะ เฮาขอแค่แบบจ่อๆ แล้ว มีสิทธิ์อยู่ มีเปอร์เซ็นต์อยู่มื้อนี้ นายพรานพากับเพิ่นก็ซึ่งโหหมูก่อน เพิ่นว่าสิไปด่านพุ้น เพิ่นก็ไปยามแฮ้ว ไปหาด่าน คันว่าเพิ่นเห็นฮอยเห็นหยัง เห็นกกกินมาให้ก็โย่โทรหาตาพรานใหญ่เด้อเฮ้ย เนี่ย นั่นละ สะน้อย สะน้อย เข้ามาก่อน เฮาไปลุยมันทุกคน ไล่ล่าคือเก่า มันกินมันต้นเสียหาย ต้องกำจัด อ่ะ ไป ไป บัดนี้ ก็ว่าอยู่โหอยู่นี่ก็บ่ได้โหซ้ำทุกคนเอ้ย บัดนี้เขาทีมงานที่โทรหาเดียวอยู่พุ้นน่ะ เขาเห็นฮอย เขาเห็นฮอยอยู่พุ้น ก็เลยสิไปหาเขาบัดนี้ อยู่บ่อนนั้นเห็นฮอยเฮาไห้พรานแก้วนี่นะ ว่าฟ้าว ฟ้าวอีกแล้ว ฟ้าวอีกแล้ว ไป นายพรานพา เดินทาง ขี่รถนายพรานพาบัดนี้ ทุกคน มาฮอดแล้วนี่ กะไทดอนกำลังจะเฮาย้ายพาดแล้ว มากะกำลัง ไปบ้านเลย
ไปบ้านนายย้อน
เออ มันน่ะย้อนเด้อพี่น้อง เพิ่นน่ะย้อนเด้อ มาโหหมูพี่ได้แต่นำค่านางงิ้วก็ได้ บ่เห็น บ่เห็นฮอยหมูบ่
บ่เห็นนะ
อ๋อ บ่เจอเฮากองบ่
บ่ได้แนมฮอยเลย
สิเลอได้เพิ่น
แม่น งามไปได้เฮากอง
ค่ำแบบนี้นะ
คณะศาสตร์นะ เบิ่งได้ เบิ่งได้ คือโด่งอยู่ก็เลยนะ คณะสารทุกคน เพิ่นได้สาร ป๊องามเลย อ้อมเด้นี่ นะ ทั้งสีแซดพร้อมมาเลยนะ
<laughs> สารก็มีได้
โอ้ สายยาท่านนายย้อนนี่มันต้องมีกับผ้าแล้วแม่นรถท่านนายย้อนเนาะ เห็นเสื้อกะยาเพิ่นว่า อ่ะ เพิ่นเฮาแล้ว เพิ่นเฮาแล้วบัดนี้ ไทดอนเฮาแล้วทุกคน เฮาก็ลัดแล้วบัดนี้ ประมาณ 10 คน กะทีมงานเดียวกันแต่เก่าพุ้นแหละนี่ ไทบ้านนายย้อนหมู่เดียวแล้ว ตาพานคือกันเขากะ นี่เสียงโหวดเขานะ เขาเฮาแล้วทุกคน ล่มเดี๋ยวนี้นะ บ่ยินยินปานใด เขานายพรานพาไปลัดอยู่พุ้น หลายคนเติบ ดอนเฮาสามคนทุกคนมาได้สี่ห้าโต มื้อนี้บักแดงมีมา เดี๋ยวพรานแก้วก็ลัดกกฮอยนี่ เฮานี่แหละทุกคน เฮานี่แหละ เฮานี่ ค่ำแล้ว ประมาณ 3 โมงแล้ว เฮานี่บัดนี้ เฮาห้อมๆ นึง นี่เสียงโหวดไทดอนทุกคน จะไม่พอแล้วนี่ พรานแก้วลัดก็ง่อยคือเก่า เมือแล้วได้ทุกคนนะ แล่นออกมานี่นะ โอ้โต
โอ้ นี่มันไปนะ
นำทางนี่แหละนะ แล่นนำทางเลยนะ โอ้โธ่ แล่นนำทางเลยหมูนะ โอ้ เขายิงบ่ถืกทุกคนเอ้ยหั่นน่ะ คือช้าแท้ๆ เนาะ จ้าถืกแล้วบ่จักนี่นะ อ้าโธ่ นำทางกระเด้กระเด้เลยแล่นฮะ โอ้ มันโซโจ้ทุกคน เขายิงนะ แบบมันยังไวนะ เนาะ โอ้ย กลับ มื้อนี้มีมาเลย โอ้ อ่อนตัวห้อยมันนี่แหละ กระโตมันใหญ่ขนาดเลยห้อยซั่นนี่ โอ้ แล้วน้ำปับทุกคนเอ้ย เขายิงก็พลาดไปถืก ว้าว ตกหมูใหญ่ มีได้ซ้ำ แล่นลง โอ้ กลับก่อนมานี่ นายพรานพาเพิ่นก็ขึ้นดาดเลยแหละบัดนี้ เสียงปากเขาเจ้า เอาทุกคน มาฮอดไฮ่พรานแก้วคือบ่อนเก่านะ รถพรานพาเพิ่นก็จอดขี้ตมตึ้ม มันก็โตมันก็เปะเปิ้น <laughs> เบิ่งรถจะไปอ้อเลย รถเพิ่นน่ะ เพิ่นก็มาตามหลังนี่ ก็ได้ข่าวไว้แล้วทุกคน น้องชายหมานนี่แหละ หมานฟาน นี่เพิ่นโทรหาพี่เขยกินนี่ว่ามาเด้อ มาเด้อ ว่าสิมาแต่โฮหมูบ่ได้ก็พอดีเลย เพิ่นหมานฟานแล้ว น้องชายผู้ได้หมูชุดนั้นนะ ผู้อันหน้าเพิ่นไป พรานแก้วไปเอาไม้ต่อนะ
พรานเต้
นี่ เออ พรานเต้นะ เดี๋ยวถ้านายพรานพามาก่อน เพิ่นจะขึ้นด่านก็สิบ่ได้ขึ้นนี่แหละบาดนี้นะ สิไปนำกันเพิ่นแล้ว ไปเอาเนื้อนำกันเพิ่นแล้วทุกคน อ่ะ รอเพิ่นมาก่อน พรานพานะ เพิ่นบืนมานะว่าสิขึ้นด่านบ่พบ ไปฮู้เพิ่นว่า ไปฮู้นำเดียว อีบัดนี้พัด น้องชายบ่โทรมา พรานเต้โทรมาอีก เพิ่นไปเอาฟานมื้อนี้ บ่ได้ไปเพิ่น <laughs> ผู้ทั้งหมู่หนึ่งทั้งเพิ่น โอ้ย น่ะ สภาพรถนะ บ่มีรถไผมา เพิ่นมาได้เสย เหลียวเบิ่งกะโตเพิ่นก็บ่จะบ่จื่อ คนเอ้ย เพิ่นเมย
เมยแล่น คนก็มาเฮงกันลีร้อยลีร้อน หมูแล่นเลียบทางลงมาเลยๆ เลียบทางเฮาให้กระโปงหั้น แล้วก็ห้ามจื้นโดดกระโปงทางหั้นโลดเลย สูง
ไป ไป ไปเอาฟานบัดนี้ อาหารเกิดอีกแล้วเนาะนายพราน
อาหารเกิดอีกแล้ว อาหารเกิดตลอด
เออ เกิดตลอด แต่ผู้เจ้าบ่เกิด
เออ ผู้เจ้าจึงเกิด
ไป ไป นายพรานพาเพิ่นพาไปเอาเก๋ง โอ้ย ลอยแท้เจ้าเพ้อผ้านี่ นั่นๆๆ ถอยไปจะได้เฮ้ย
โอ้ย แล่นนำมา
เพิ่น
เอาสัญญางมาแล้ว
หั่นน่ะ ฟานเถิกเด้เนาะ โอ้ หอยทาเลย โอ้ อาหารจะดีก็เป็นอันนี้เนาะ แล้วกองเพิ่นยังพยายามแหวทุกคน ก็ห้อยหมูลุ่มๆ พรานแก้วเฮาไปเวียบแหว บ่ไปเคยยังอีหลังหนึ่งอยู่นี่ เบิ่งก่อน โอ้ ฟานเถิกคนเอ้ย น่าเจ็บ หรือเป็นอันน่ะ พลาดหลายแล้ว บัดนี้มียักษ์เลย ผู้ คันแหวกะ คำละ มาลัดเอาฟานเห็นห้อยหมูเฮาแล้วมันหยามเบิ่งพัดเหยียบมียักษ์ซ้ำทุกคนเอ้ย โอ้ย
แนบหัวโซกหั้นแหละ ตามเบิ่งแล้วค่อยนำห้อยเพิ่นเข้าไปแล้วตื่นค่อย เสียงคลึกคึกคักนั่นแหละ แล้วหึ่นเทิงพุ้นเลย
หมูเทาะ
บ่ด่านแล้ว
ทั้งหมูทั้งลูกทั้งแม่มันนั่นแหละ ไปหมดแล้วแหละ ลูดไปข้องเดียวแล้ว ว่าเราไปเหยียบแหวเขาก็ไม่ไป
เหยียบมียักษ์แล้ว
โอ้ ด่านมันคมมันกระบกดูด่านเลยมันเลย
ตายแล้ว นี่ช่วยหรือเฮานะเหยียบอีกละ
หมูเนี่ยคันเสื้อเฮามีตื้นมีเพลินแล้วมันก็แมบ
โอ้ย ค่ำแล้วทุกคนเอ้ย กำลังเมือ กำลังเมือ นายพรานพาเพิ่นขับรถ โหแก้งโหไขว่อยู่พุ้น ค่ำก็ย่าได้แล้วนี่ โลอยู่ พรานเต้เฮ็ดอีกแล้วได้ น้องชายเฮ็ดอีกแล้ว มื้อนั้นก็หมูเพิ่น เมือก่อนนะ เฮาขี่รถจักรเมือ นายพรานพาเมือแล้ว เฮาขี่รถจักร รถจักรปาดิ เอาเมือก่อนเลย มาฮอดนาเรียบร้อยทุกคน อายะก็สิเมือแล้ว <laughs> โอ้ย ไปทั่วที่ทั่วแดนมื้อนี้ตั้งแต่เช้าทุกคนเอ้ย ไปยามแหวแล้วก็ไปโฮ่ ไปโฮ่ก็เห็นห้อยหมูก็พากันโอนกัน พัดท่านย้อนพัดโทรมา ว่าอยู่ทางเพิ่นพุ้น ไปโฮ่อยู่พุ้นต่อ พัดอ้อมมาใส่เขาพัดยิงบ่มีถือ ก็เลยน้องชายก็โทรไปหาเอาเก๋งเอาฟาน ก็เลยไปเอาฟาน กำลังจะมา เราดังไฟทาแล้วทุกคน ดังไฟทาแล้ว ไปใหญ่เติบเลย กำลังมา กำลังมา พรานแก้วฮอดก่อนแล้วไปขี่รถจักรมา กับหมูก็เจ็บแหวอีก ไปยามแหว เห็นห้อยข้ามทางกัน ผู้อันไปเอาฟานนะ ผู้เอาฟานนั้นเห็นห้อยหมูข้ามทางแล้ว ไปเอาฟาน เพิ่นไปเยี่ยม เยี่ยมแหวอีกมียักษ์ เสือมันโซ่ย โอ้ย มื้ออื่นได้ไปยามมึงแล้ว มันมาทั้งแหวพรานแก้วแต่พุ้นแหละหมูนะ อ่ะ สักหน่อย จี้
เออ เฮ็ดในนั้นเดี๋ยวนี้
เออ หาลงมา หาลงมา ฮอดแล้วทุกคน โอ้ ตัวพอดีฮอดหน้าพรานแก้วก็ ตะเว็นตกดินพอดี ມາ ເອົາໄປ ຫາມມາຈີ້ເຮີ້ຍ. ກັນຈະສູງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຜ່ານຟ້າເພິ່ນວ່າຢ່າສູງ ກໍຟ້າເພິ່ນວ່າເວົ້າກໍເວົ້ານຳເພິ່ນບາດນີ້ <laughs> ຈຳເປັນແຫຼະ ກໍເປັນຕາກິນຢູ່ເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ສູງແຮງກໍເລີຍ. ເພິ່ນກຳລັງຈະຈີ້ ເປັນເລີ ຊີ້ນແໜ້ນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ປາໄມ່ຍິງ
ກຳລັງ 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 ກັບພໍດີກັບຄຳເລີຍ.
ເວົ້າມ່ອນເຮັດຄລິບນີ້ລະວ່າ ໝານເນາະ ລາວເນາະ.
ມັນຍິງນະບໍ່ ຫຼືຊິ
ມັນຢູ່ສົມໂຄນນະ
ຍິງຫຼາຍເທື່ອ
ສາມເທື່ອໄດ້ຍິງເອົາສົມໂຄນນະ.
ມັນມີເສືອເດ້ ພວກຜີພານ.
ໂທດເອົາໄມ້ອອກກ່ອນນະ.
ເສຍດາຍເນີເດ້.
ທ່ານ
ໂລນມັນຍິງຫາປີ
ນອນດຳເລີຍ.
ຊ່າງມັນກະແທນຍິງປີແລ້ວນີ້ນະ ບິດສັນລາວຢູ່ເດ້.
ບໍ່ໄດ້ ກະແທນມັນເປັນງາມແລ້ວໄດ໋
ງາມແລ້ວບໍ່?
ງາມຢູ່ກວ່ານີ້.
ເຫັນຕູມມັດໄວ້ ມັດໄວ້ຂ້າງຫຼັງ
ຕາຍແລ້ວເນາະ. ວ່າພັນໄດ້ຕາຍກໍເຂົາຫາໄປຈັບຜູ້ໄວ້ ມັນລາວວ່ານະ.
ມັນລົ້ມ ມັນລົ້ມ
ມັນແລ້ວຈະໄດ້ຕີ ມັນແລ້ວມັນຕີ
ເຫັນໄໝ ມັນມີຜ້າມັດນັ້ນນະ ມັນແລ່ນໄປໄດ້ ໄດ້ຝັນ ເອົາຜ້າມັນຍັງແຫ້ງຢູ່.
ເຮັດອັນນັ້ນກໍເຮັດເນາະ ຄຳຍັງໂຈດມັນທັນໄດ້ເປີດນັ້ນ ວະ ເຫັນເຂົາເຮັດນະ ວະ ເອົາໄປເອົາ ໄປວ່າ ແລ້ວຫຍັບແຕ່ໂຊກນະໄປ ນັ້ນກໍບ່ອນເຈົ້າຍິງເອົາໝູນັ້ນແຫຼະ.
ໂຄດເປັນຕອບໂຊກດີໄປເຈັດຫັກໄປເກງໃຈເຈົ້າຂອງ.
ໂອ້ ຫັກແລ້ວນະ.
ເກງໃຈເຈົ້າຂອງທີມ.
ຄ່ຳແລ້ວ ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງປານໃດ.
ແກງໃຫ້ຊະນີ້ກໍໄດ້ ແກງໃສ່ມືດໜໍ່ໄມ້ ມືດໜໍ່ໄມ້ຮະ.
ເຮັດຕະໂລະ ໜຶ້ງເອົາ ໜຶ້ງເບິ່ງ ຕັ້ງເທື່ອມັນມີຄວາມເວົ້າກໍມີ.
ໜຶ້ງ ມີໝໍ້ຊຶ້ງ ຊິໜຶ້ງເຊື່ອໝໍ້ຊຶ້ງ ໜຶ້ງສະໂມຍ ເຮົາຊິຍົກໄປໜຶ້ງເຂົ້າ ມັນເປັນຕາກິນ ໂພດໂພດ.
ເດີ ມັນຊຶມຫົວໄມ້ເນາະ.
ອັນນີ້ກໍໂບເຂົາເລີຍນະ ທຳທຳມະດາ ບີບກໍແລກກໍແລກແລ້ວ ແລ້ວ ແລ້ວສີ ຄັນເຮົາບີບມັນກໍແລກກໍແລກນະ.
ມັນຍັງແດງຢູ່ ຂອງນາແກ້ວເອົາມາຈີ້ຕອນນັ້ນ ສູດຈີ້ນີ້ມັນຈັບ.
ພໍດີໂນ່ ພໍດີໂນ່.
ມາປອບໃຈ
ມາປອບໃຈຕົວເອງ.
ແນວນັ້ນເລີຍ ເຮົາກິນແລ້ວໄປໂຫລຶກ
ໆ ຊ່ຳນີ້ວ່າ
ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ. ມັນຈະໂຕມັນເກ້ງສະອາດເທົ່າໃດ ຄືວ່ານີ້ບໍ່ເນາະ.
ເຂົາໄປຍັງໄດ້ມາດຶງໄປອັນນີ້ພຸ້ນເປັນພູ.
ໂທລະສັບມັນບໍ່ໃຊ່ ຖ່າຍໄປໝົດຄືແລ້ວ ໄມ່ລົງເລື່ອງນີ້ນະ.
ຄືຢູ່ບໍ່ນີ້.
ໄປຖ້າມາກ່ອນ.
ຂອງເນົ່າທີ່ເຮົາບ້ານ
ຖວາຍເຈົ້າທີ່ເພິ່ນໄດ້ ເຈົ້າຫ້ວຍ ເຈົ້າຮູ ເຈົ້າພູ ເຈົ້າຜາ ເຈົ້າດົງ ເຈົ້າດອນ ໄດ້ຟານນ້ອຍຕົວໜຶ່ງ ລູກເກົ້າຫຼານເກົ້າ ຢູ່ດີມີແຮງ
ຢູ່ດີມີແຮງ ແຮງເຂົ້າມາ
ກິນຕົວເກົ່າບໍ່ໃຫ້ເນົ່າຕົວດຽວ ໂພດຕົວນີ້ເຮີຕົວໝູ່ເມືອແທນ ຕົວໜ້າລູຫຼາ ຕົວນີ້ລູຫຼາ ຕົວໜ້າຕົວພໍ່ຕົວແມ່ ໃຫ້ປະມານ ຄືຢູ່ດີມີແຮງ ທີ່ຄືພາພະໂອກາດເດີ ມາຫາ ມາຫາ ມາເດີ ເດີ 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 ທີ່
ເອົາໝູ່ໄປເອົານະ ເຮີເພີ່ມ
ກິນ ໄປເຫັນບໍ່ມີເຮີໄປຢາມ
ນີ້ແຫຼະມີເຮີໄປຢາມ
ເຖິງເຊົ້າພີ່ເຄີຍໂທບອກກູເທີເນາະ.
ເອີ ເອັດເວ
ມື້ນີ້ຕາພານໃຫຍ່ບໍ່ປາດ ເພິ່ນປາດເອງມື້ນີ້ ໃຫ້ເພິ່ນໂຊສີມືແດ່ ວ່າເດີ ເຮີເຮົາປາດຜູ້ດຽວ ກໍເຫັນເດ້ ເວົ້າ
ມາປາດເດ້ ວ່າກໍໄດ້
ບໍ່ແລ້ວ ເຫັນເດ້ ອະນາຄົດເດ້ຊະ. ຄ່ຳແລ້ວ
ນັ້ນຄັກໆ
ຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວໄດ໋ບັດນີ້ໄດ໋ ຢ້ານມື້ແລງແຕ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ ບາດນີ້ກິນກະ ມັນກະເຍອະສູງໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນ ເພິ່ນນານໄປຢາມ ກະພໍດີກິນ ພໍດີກິນແຊບ
ເອົາເຮີອີກຢ່າງໂຫໜຶ່ງ
ທຸກຄົນ.
ຈີ່ໂຕນີ້ກໍໄດ້.
ນາຍພານໃຫຍ່ ນາຍພານເພິ່ນປັນແລ້ວໄດ໋ ນາຍພານເພິ່ນປັນເຮີເຄິ່ງໜຶ່ງຜູ້ໃດ ເພິ່ນເຮີຊຸດນີ້ຫຼາຍຄົນ ເພິ່ນກໍເອົາເຄິ່ງໜຶ່ງ ເພິ່ນເຮີເປັນເຄິ່ງຜູ້ໃດ ກໍເຍອະປັນກັນແລ້ວບັດນີ້ ເຍອະປາດ ເຮັດພູດປັນກັນແລ້ວ. ນີ້ ໂຕປີ້ງກໍມີ ຈີ່ນີ້.
ໂອ້ຍ ຊື້ຂອງຫາຍເດ້.
ພໍດີໂນ່ ພໍດີໂນ່ ຢ່າມັນດຸເດີທະນາເດີ ວ່າຊີມມຶງດູວ່າ ລອງເບິ່ງທຸກຄົນ. ຄັກຢູ່ເດ້ເຮີ້ຍ ເອົາຕົວເລີຍຄືຄັກແທ້ນີ້ເນາະ.
ຂາລາຍ
ຂາລາຍ ຢ່າບອກລະບ່ອນມັນແໜ້ນ. <laughs> ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ແຊບ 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 ລຶກລະ ມາຊີມດູເຮີ້ຍ ໂຕຈີ່ນີ້ເຮີ້ຍ.
ຄົນຟານດຽວກັບເຮົາ
ຟານພາ
ຄັນຄົນລຸ້ນນັ້ນເຮົາມາຢູ່ບ້ານນະຄອນເຖິງນັ້ນແລ້ວ.
ນະ ໂຕຈີ່ທຸກຄົນນີ້ນະ ປາດ ດູແຊບ ເຈົ້າມາຢູ່ກິນເຂົ້າບໍ່ເນາະ.
ມີ
ຂົມອຳລຳເວີຍ
ຂົມອຳລຳບໍ່.
ແກ້ວ
ຮະ
ຊຸຍແລ້ວຕອນນີ້
ຮະ ຫວານ
ເປັນບໍ່ ເມົາລະ
ເມົາລະ
ໂຕດຊິຄັກແລ້ວເນາະ ກິນເນາະ ໂຕດຂີ້ ໂຕດໄປເລີຍກໍຢ່າແລ້ວເນາະ ກິນແລ້ວເນາະ.
ແລ້ວບໍ່?
ຢ່າມາເທີຟັງແລ້ວ
ເດ້ ເພິ່ນກໍເອົາເມືອແລ້ວເດ້ ຕາພານຜູ້ໃດນີ້
ຕຽມຊິເມືອແລ້ວບັດນີ້.
ໄປໆ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ຊິມາກໍປັນກັນແລ້ວນີ້ກໍເມືອແລ້ວ. ຂອບໃຈ ເພິ່ນໄປໜ້ານີ້ ໜ້າບ່ອນໄປເອົາໄມ້ເຕາະເລີຍທຸກຄົນ. ດຽວນາຍພານພາເພິ່ນກໍຊິອ້ອຍໜ້າຂຶ້ນດ່ານອີກ. ເຮົາເມືອເຮືອນມື້ນີ້ ເມືອນອນເພ ເມືອເພສູງ.
ປັ່ນເຮົາພຸ້ນນະ ເຮົາຈະເຕະແນວຊັ້ນ.
ເຮົາເຮັດພູດປັ່ນກັນຕໍ່ບັດນີ້. ໄດ້ເດ້ ມື້ອື່ນນີ້ນະ ໝານໝູເດ້ ມື້ອື່ນນີ້ ໝູອອກຕະຫັ້ນແທ້ໆ.
ຫາຟັງລະຫັດແລ້ວເຮົາ
ຟັງໄດ້ນາຍພານພາ ຟັງລະຫັດໄດ້ມື້ອື່ນ. ກຳລັງປັ່ນຮູດທຸກຄົນ ກຳລັງປັ່ນຮູດ ໄປຮູດນາຍພານເພິ່ນເອົາເຮີນະ ຫົກຄົນ ເພິ່ນເຮີຫຼາຍໄດ໋ ຊຸດນີ້ ມັນຄືຊຸດອື່ນໄດ໋ ເຄິ່ງໂຕເພິ່ນເຮີມື້ນີ້. <laughs> ນາຍພານໃຈໃຫຍ່ເພິ່ນເຮີຊົ່ວເລີຍມື້ນີ້ນະ ໄປນຳໂຮໝູບໍ່ໄດ້ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປໂຮນຳທຸກຄົນ ເພິ່ນໄປຢາມແຮ້ວ ກໍເລີຍນານຢາມ ກໍເລີຍມີກຶ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍດີໂນ່ ຊຸມຜູ້ໄປໂຮນັ້ນກໍໄດ້ເຄື່ອງນຳເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ຄົນເຄີຍໄດ້ກິນນຳກັນ ຄືວ່າແຫຼະ ຫຼານ ນ້ອງຊາຍ ຜູ້ໄດ້ໝູຊຸແລ້ວນັ້ນແຫຼະ.
9735109.
ໝູກໍມາຫາໝູກໍບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ ຍິງກໍຜິດ ທັງຢຽບແຮ້ວກໍມີຍັກ ເຊົ້ານີ້ຢາມນະບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ຖື ບໍ່ໄດ້ຢຽບເລີຍ ມາຢຽບຊ້ຳຄ່ຳນີ້ ເຫັນຮອຍເຮົາໄປບໍ່ຍັກ ກໍມື້ອື່ນຊິໄປເບິ່ງອີກ ເພາະມັນອອກມາທາງນັ້ນໝູນະ. ພາກັນເອົາເດ້ທຸກຄົນ ຫົກພູດ ຫົກພູດ. ນີ້ ນາຍພານພາເພິ່ນກໍໄດ້ສັ່ນນີ້ບໍ່ນະເຮີ້ຍ?
ໄດ້ສັ່ນ ເຮີ້ຍ ສອງສັ່ນເລີຍ.
ປໍ ສອງສັ່ນເລີຍເພິ່ນເຮີນະເນາະ.
ສອງສັ່ນ
ຂາລົດແກ່ມາເຮີນະ
ຂາແກ່ມາ
ຂະໜາດຫຼາຍເຕີບເດ້
ຫຼາຍເຕີບ.
ຊິເດີແຮວ
ໃຈໃຫຍ່
ໂອ້ໂຫ ໃຈໃຫຍ່ນາຍພານຊຸດນີ້ ໂອ້ ຫົກພູດກໍໄດ້ຫຼາຍ ຫິ້ວໜັກແຕ່ລະຄົນ.
ໄປນະ ພາໄປ ເມືອບ້ານພຸ້ນນະ. ຮະ ເມືອປະເຮີ້ຍ ບ້ານຫາງນີ້ ຍ່າງເມືອ.
ເອີ ປະບ້ານຫາງນີ້ກໍໄດ້.
ໄປ ເມືອກໍເມືອ ວ່ານັ້ນນະ.
ຕົກລົງເມືອບໍ່ນີ້ນະ?
ໂຍ
ໂອ້ ນາຍພານພາເພິ່ນເມືອໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເພິ່ນເວົ້າບໍ່ໄປຕໍ່ ໄດ້ຍັງກະນອດໝູ່ຢູ່. ຫາເອົາເນື້ອມາສູ່ຄອບຄົວອີກແລ້ວ. ກັບ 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 ບັດນີ້ ກັບເນາະ.
ກັບ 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 ໄປ
ນະ ມີດເພິ່ນເອົາແມ ມີດນາຍພານພາເອົາແມ. ກັບເດີທຸກຄົນເດີບັດນີ້ ມາເທີນແລ້ວບັດນີ້. ເອົາທຸກຄົນ ແລ້ວແຫຼະ เก่งอัน <laughs> นายพรานเต้เพิ่นก็เรียบร้อยแล้ว โคเรียบร้อยแล้ว ก็สิเมือใหญ่ๆ แล้ว นายพรานพาก็ตกลงว่าเมือบาดนี้ ก็เมือฮอดเฮือนพุ้นแล้ว บัดนี้ก็เฮ็ดกินอยู่เฮือนพุ้นแล้ว ก็บ่ได้ให้เบิ่งได้เฮ็ดกิน ก็เครื่องบ่สดปานใดทุกคน ขอขอบคุณขอบเจอเด้อทุกคนเด้อ ที่เฮามาเบิ่ง เฮามาชม เฮามาติดตามบ่าวแก้วตลอดมา คือบ่าวแก้วเว้าเรื่อยๆ แล้วตลอดมา <laughs> ขอบใจ ขอบใจ โชคดี สวัสดีและสบายดี